อ่ะเมื่อกี้นี่เปิด ดูข้อมูลแล้วนะ เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟัง อัน ผู้ใดที่ติดตามเบิ่งคลิปของนิดอยู่ที่ว่าเรื่องจัดฟันน่ะเนาะนี่ก็จัดฟันมาได้แล้วประมาณ เอ่อสามปี ก่อนอื่นขอสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเรื่องฟันของนิดอยู่นะคะเอ่อเมื่อสามปีที่แล้วก็อัดคลิปอัดคลิปนะคะ ทุกๆเอ่อ เดือนเลยนะคะ ทุกๆ ครั้งที่ไปพบหมอนะ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังก็คือสุดท้ายก็ได้ใส่รีเทนเนอร์อยู่หนึ่งปีนะคะ แล้วรีเทนเนอร์เสือกหายค่ะ ก็เลยได้ เอ่อมีโอกาสนะคะ ได้ไปทำใหม่เพราะว่ามันก็เป็นช่วงโควิดด้วย เราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำรีเทนเนอร์ใหม่เลย เพราะว่าเราอยากไปพบคุณหมอเก่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะยังไงหรืออะไรยังไง ถ้าตอนนั้นเราข้อมูลเรายังไม่แน่นหรือว่าร้านคลินงคลินิกอะไรก็ปิดหมดนะคะ ช่วงโควิด ก็เลยได้ไปเฮ็ด มาใหม่วางวันที่ เอ่อเท่าไหร่ปะ อาทิตย์ที่แล้ว อ่านะคะ ก็คือคลินิกเก่านะคะ คือ Dental Time Clinic ที่รัชดาซอยสามนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกัน คือรีรีเทนเนอร์นี่นะนี่ไม่ได้ใส่มาเป็นปีแล้วนะ อืมปีปีกว่าๆแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูฟัน นี่ ถามว่ามันมันเคลื่อนไหมเคลื่อนแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันก็ยังพอที่จะประทบประทังกันไปได้นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้นี่ไปทำมาใหม่ คุณหมอก็พิมพ์ คุณหมอก็ตรวจสภาพปากนะคะ ว่าเออฟันเรามันเคลื่อนเยอะไหมพอที่จะต้องจัดใหม่หรือเปล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะทีนี้ หมอก็เลยว่าเออมันก็ไม่ได้เคลื่อนอะไรมากมายหรอก เออ ก็เลย ลงมือทำรีเทนเนอร์ใหม่เลยค่ะ อันนี้นี่จะบอกก่อนนะ ราคาที่ที่ทำนะสามพันบาทนะคะ เป็นรีเทนเนอร์ใส อ่ารู้ไหมนี่ไปถามราคาที่พัทยาเท่าไหร่ เออ เจ็ดพันถึงแปดพันบาทค่ะ มันสิเอา ข่อยก็เลยบ่เฮ็ดตลาดคลินิกข่อยนะข่อยสิบอกให้เลย ถอนแขวขูดหินปูนบ่ว่าอีหยัง ทำดีแล้วก็ถูกค่ะ เนี่ย ใครสนใจไปเลยนะ นี่จะบอกให้ว่า อันนี้นี่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะ แต่ว่าเป็นลูกค้าประจำของเขามาเป็นสิบสิบปีแล้ว เพราะว่าเขาทำดีอย่างอย่างอะไรนะ เชื่อไหมนี่ไป เออเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ครอบฟัน ครอบฟันที่หมอเขาก็จะทำประมาณแปดพันแต่ถ้าเป็นคลินิกอื่นที่เป็นระดับหน่อยก็จะเป็นประมาณสองหมื่นแต่รู้ไหมโอ้ยเฮ็ดกับบ่ดีแพงกับแพงแต่เฮ็ดบ่ดีซ้ำหมอข่อยเลย แถมไอ้ที่ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ไอ้ขูดหินปูนเหมือนกันขูดหินปูนนะปกติหนูนี่ก็จะทำกับไอ้ คุณหมอ Dental Time ตลอด แต่ไม่มีที่ไหนทำดีเท่ากับหมอบ้านเรา โอ้กับหมอที่เราเคยไปประจำนะคะ นี่ก็เลยกล้าการันตีให้นะคะ ว่าคุณหมอที่นี่เขาอย่างนี้เลยนะคะ เออแล้วก็ถูกด้วยนะคะ ราคาย่อมเยาแล้วเขาไม่เห็นแก่เงินอ่ะ เออเขาเขาแบบใจอ่ะ เออ เราเราเรารู้ได้นะคะ อ่ะ <laughs> เสียเอานี่มาให้เบิง เออ แล้วบันนี้เด้อเดี๋ยววิธีต้องขอสิบอกสั้นๆนะคะ ตอนนี้ข่อยยังบ่ทันได้ใส่เด้ข่อยลองข่อยข่อยเผอิญว่าข่อยไปซักปากมา แล้วบัดนี้ปากข่อยน่ะมันเป็นเริ่มนะคะ ข่อยก็เลยจริง ๆ นัดหมอที่จะทำฟันขาวด้วยนะ ก็เลยไม่ได้ไป แต่จริง ๆ อ่ะ วันนี้นัดเอารีเทนเนอร์ใช่ไหม แล้วก็ต้องใส่ให้คุณหมอดูด้วยเพราะว่าไม่รู้จะใส่ได้ไม่ได้นะคะ แต่เราไปไม่ได้ คุณหมอก็เลยให้มอเตอร์ไซค์มาส่งให้นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ดูถ้าใส่ไม่ได้ดิฉันก็ต้องนัดหมอใหม่เพื่อที่จะไปให้คุณหมอจัดระเบียบในการที่จะใส่รีเทนเนอร์ให้ได้นะคะ นี่ สิใส่เลยบ่ให้เบิงเป็นเป็นแบบนี้นะคะสามพันเลยค่ะเนี่ย อันอันเก่าของข่อยนะมันเป็นเหล็กนะคะที่มันสิมีคลิปอยู่ อันไหนเนาะฟันบน อันนี้ละฟันล่างนี่ ฟันข่อยบ่ครบ นี่สามพันบาทนะคะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่มันมีโอกาสที่จะแตกได้หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะแตกได้ อุ้ย <laughs> แห้งแต่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวข่อยสิลองใส่เบิ่งเด้อ ถ้าใส่ได้เราก็ไม่ต้องกลับไปหาหมอนะคะ เดี๋ยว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 ดู อ่ะ อันนี้จะเป็น โอ้แหกปากแห้งบ่ได้ยันยันฉีก เนี่ยมันเป็นเริ่ม อืมเริ่มบ่ได้ไปหาหมอบ่ได้ให้หมอจัดการให้อ่า perfect ด้านล่าง อืม เดี๋ยวด้านบน ด้านบน ด้านบน อือหือ perfect มากเลย อือหือ เห็นไหมเหมือนไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์เลยค่ะ เออ สุดยอดไหม สุดยอด ขอบคุณนะคะ คุณหมอคะ โอ้โห สุดยอดเลย ดีใจมาก คือตอนนี้ไม่กลัวแล้ว คือตอนแรกเรายังอยากจะ เอ่อ หยุดฟันเราไว้ตรงนี้ เออ ก็คือแบบไม่อยาก เอ่อ ให้ฟันเรามันเคลื่อนมากไปกว่านี้ เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะสี่สิบแล้วนะคะ ไม่อยากไปใส่เหล็กจัดฟันอีกแล้วนะคะ ก็คือใส่รีเทนเนอร์ประคับประคองไปให้มันได้สักสามสี่ปี เออ ก็ยังดีนะ สุดยอดค่ะคุณหมอ อืม เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แค่นี้กันนะคะ เดี๋ยววันหลังมีอะไรจะอัปเดต เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าใครอยากรู้ว่าคลินิกอยู่ตรงไหนอะไรยังไงสามารถติดต่อสอบถามได้อย่างนี้จะแชร์ลงในคลิปนี้ข้างล่างให้นะ เออ ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย